วิธีปล่อยวางความเครียดทำได้แบบนี้ค่ะ วิธีแรกนะคะ ขึ้นไปสถานที่สูงๆ ถ้าเพื่อนๆมีภูเขาเพื่อนๆก็ขึ้นไปเลยค่ะ ขึ้นไปชมวิว สามร้อยหกสิบ องศานะคะ ถ้าอยู่ที่คอนโดก็ขึ้นไปเลยค่ะ ชั้นสูงๆบนดาดฟ้า แล้วเพื่อนก็จะเห็นมุม สามร้อยหกสิบ องศา แล้วเพื่อนๆก็จะปล่อยวางอะไรได้หลายอย่างนะคะ การที่เรามองเห็นอะไรไกลๆ ทำให้เรามีความรู้สึกว่า โอ้ ทำไมโลกนี้มันสดชื่นสดใสจัง ทำไมโลกนี้มันกว้างขวางจัง ทำไมจักรวาลนี้มันน่าอยู่จังนะคะ แสงก็สวย เมฆก็สวย แม้กระทั่งละอองฝน ก็ทำให้เราสดชื่น ชโลมหัวใจเราได้นะคะ นี่แหละค่ะ เพื่อนๆทำได้ ลองขึ้นไปที่สูงๆดูนะคะ แล้วเพื่อนจะมองเห็นอะไรไกลๆสวยงามนะคะ สิ่งที่สอง จัดบ้าน จัดมุมให้สบายหูสบายตา อะไรที่รกๆก็ทิ้งไปเหอะ เพราะว่าสิ่งที่มันเหลือเฟือมากเกินไปนั่นแหละค่ะ ทำให้มันรก เหมือนเราจะทำบ้านจัดสรรอย่างเงี้ย เราก็ต้องออกแบบแปลนบ้านก่อน มีหลังนั้นหลังนี้ สวนหย่อมตรงนั้น สระว่ายน้ำอยู่ตรงนี้อะไรอย่างเงี้ย ในห้องเราก็เหมือนกันค่ะ ถ้าสมมุติว่ามันรกไปหมดอย่างเงี้ย มันไม่มีช่องว่างให้เราได้คิด มันไม่มีช่องว่างให้เราได้เบรก เห็นอะไรก็รกไปหมด แล้วชีวิตจริงเราก็จะรกแบบนั้นเหมือนกัน สมองเราก็จะมีแต่ขยะรกๆแบบนั้นนะคะ เคลียร์ออกไปก่อน จัดมุมใหม่เลย ดร.ดาริงก็จัดบ้าน เอาต้นไม้ไปปลูก แล้วก็มองดู มีความสุขทุกวันค่ะ ต้นไม้ไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ แค่ใบเตยหอมอะค่ะ มันจะมีรากใช่ไหมคะ ใส่ลงไปในน้ำ แค่นี้เขาก็อยู่ได้แล้วก็สดชื่นสดใสแล้วค่ะ เนี่ยง่ายๆ ไม่ได้ยุ่งยากอะไรเลยนะคะ วิธีสุดท้ายนี้สำคัญ หาเวลาอยู่กับตัวเองเงียบๆค่ะ การที่เราอยู่เงียบๆเราจะได้เข้าใจตัวเองมากขึ้น เราจะรู้ตัวเองมากขึ้นว่าเราชอบอะไร ไม่ชอบอะไร อยากได้อะไรนะคะ อันไหนที่มันไม่จำเป็น อันไหนที่มันเยอะเกินอย่างเงี้ยค่ะ เราก็จะได้ลำดับความสำคัญ การที่เราที่อยู่เงียบนี่แหละ ทำให้เราได้เจออะไรดีๆในชีวิต ได้อยู่กับตัวเอง รักตัวเองมากขึ้นนะคะ คนหลายคนทำงานเพื่อคนอื่นมาตลอดชีวิต แต่ไม่รู้ตัวเอง ตัวเองก็สะสมความเครียด พอสะสมความเครียดแล้วก็ป่วยนะคะ เนี่ยไม่รู้ตัว บางคนก็ไม่รู้ตัวนะคะ ลองอยู่กับตัวเองเงียบๆดู แล้วมันจะมีอะไรที่ผุดขึ้นมาให้เราชื่นชม ความสุขของเราให้เราได้เห็นรอยยิ้มตัวเองได้มาฟังหัวใจเราเต้นได้เดินบนพื้นด้วยเท้าเปล่าๆเนี่ยค่ะพลังงานมันก็สามารถที่จะขึ้นลงได้สะดวกนะคะจากบนลงล่างจากล่างขึ้นบนเนี่ยค่ะเราก็สามารถที่จะดูแลสุขภาพเราได้การที่เราเดินเท้าเปล่าอะค่ะเราจะรู้เลยว่าสุขภาพเราแข็งแรงไหมนะคะลองเดินดูนะคะดร.ดาริ่งแรกๆก็มีความรู้สึกว่าปวดเมื่อยร่างกายแต่พอดร.ดาริ่งไปเดินเท้าเปล่ากับพื้นนะคะดร.ดาริ่งก็จะเจอว่าจุดบกพร่องของร่างกายเราอยู่ตรงไหนรู้เลยค่ะถ้าเราเดินแล้วเราเมื่อยตรงไหนตรงนั้นแหละค่ะคือสิ่งที่เราจะต้องซ่อมแซมแล้วลองอยู่กับตัวเองนิ่งๆดูนะคะเพื่อนๆก็จะได้เยียวยาได้รักษาตัวเองทั้งจิตทั้งใจทั้งร่างกายทำให้ตัวเองแข็งแรงสมบูรณ์สดชื่นสดใสมากขึ้นนะคะเป็นกำลังใจให้ค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามดร.ดาริ่งนะคะรักทุกคนค่ะ